โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดสองทับสี่ ถนนชาตะพดุง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ สองงาน ยี่สิบหก ตารางวา เปิดทำการสอนครั้งแรก วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันบริหารงานโดย ซิสเตอร์พิญญาตั้งสุขเกษมสันต์ เป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต ซิสเตอร์เซรินทรงศักดิ์ เป็นผู้จัดการ นางสาวคนึงนิตพิจิตรปัญญา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะกรรมการบริหาร สี่ ฝ่ายประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวคนึงนิตวิจิตรปัญญา หัวหน้าฝ่ายวิชาการ สอง นางสาวอรนุชหันชัยเนา หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน สาม นางสาววรรณาแก้วเจริญสุข หัวหน้าฝ่ายบุคลากร และ สี่ นางสาวสัจพรแก้วสิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น เปิดสอนระดับปฐมวัย แบ่งเป็นสองช่วงชั้นคือ หนึ่ง ก่อนอนุบาล อายุระหว่าง สองถึงสาม ปี สอง ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม ห้าปีสิบเอ็ด เดือน มีจำนวนบุคลากรและนักเรียนประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สาม คน ครูจำนวน สามสิบสาม คน พนักงานจำนวน สิบสอง คน และนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาปฐมวัย ให้มีมาตรฐาน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม รวมใจรักเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาความพร้อม ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีทักษะที่จำเป็นตามที่หลักสูตรกำหนด สอง พัฒนากระบวนการบริหารการศึกษาปฐมวัย ให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สาม ส่งเสริมให้ครูผู้สอน พัฒนาการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และพัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ เป็นแบบอย่างที่ดี สี่ พัฒนาเด็กให้เป็นคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง และรักสิ่งแวดล้อม ปรัชญาของโรงเรียน ซื่อสัตย์ในคุณธรรม เข้มแข็งในหน้าที่ อัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ เข้มแข็ง เอกลักษณ์ สะอาดร่มรื่น ชื่นชมดนตรี เก่งดีอังกฤษ โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น เป็นสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สาม สมัย ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา โดยมีการกำหนดค่าเป้าหมาย และมีผลการประเมินรายมาตรฐานดังนี้ ประกาศมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก กำหนดค่าเป้าหมาย ดีเลิศ ผลการประเมินตนเอง ดีเลิศ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กำหนดค่าเป้าหมาย ดีเลิศ ผลการประเมินตนเอง ดีเลิศ มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ กำหนดค่าเป้าหมาย ดีเลิศ ผลการประเมินตนเอง ดีเลิศ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนมีกระบวนการเตรียมความพร้อมให้กับเด็ก ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ผ่านการจัดประสบการณ์สำคัญแบบบูรณาการ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถดูแลรักษาสุขอนามัย ความปลอดภัยของตัวเองได้ ผ่านกิจกรรมเคลื่อนไหว เครื่องเล่นสนาม เล่นการละเล่นอย่างไทย ปั้นดินน้ำมัน ฉีกตัดปะกระดาษ เล่นเครื่องเล่นสัมผัส ผ่านโครงการส่งเสริมเด็กกล้าสร้างเด็กเก่งเป็นเด็กดี กิจกรรมหนูน้อยรักกีฬา กีฬาสี กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมกายบริหารและการตรวจสุขภาพ ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง แข่งขันกีฬาฟุตซอล ชักเขย่อ ณ ศูนย์การค้าตึกคอมขอนแก่น รางวัลเหรียญทอง กายบริหาร งานประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน จังหวัดขอนแก่น หนึ่งจุดสอง ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ให้ร่าเริงแจ่มใส กล้าแสดงออก สามารถควบคุมอารมณ์ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ ผ่านโครงการ หนึ่งคนหนึ่งดนตรี กิจกรรมดนตรีมีสุข กิจกรรมการเล่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมยามบ่าย กิจกรรมอพยสัมพันธ์ และกิจกรรมร้องเพลงต่างๆ เป็นต้น หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม ให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติตามกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมในแต่ละวัน การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง โครงการหนูน้อยอพยรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมหนูน้อยรักความสะอาด โครงการหนูน้อยอนามัยดี กิจกรรมมารยาทงามตามวัย กิจกรรมวินัยใกล้ตัว กิจกรรมปลอดภัยไว้ก่อน โครงการเด็กดีสีอพย กิจกรรมออมความดี กิจกรรมแบ่งปันฉันพี่น้อง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทย ในงานประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับชาติ หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ให้เด็กสามารถสื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ รู้จักตั้งคำถามในสิ่งที่ตนสนใจ พยายามค้นหาคำตอบ คิดและแก้ไขปัญหาง่ายๆได้ มีจินตนาการและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผ่านโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมศักยภาพเด็กรายบุคคล โครงการอบรมภาษาอังกฤษ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลป์ กิจกรรมสนุกกับภาษา กิจกรรมแลนรี่การเรียนรู้ปฐมวัย กิจกรรมหนูน้อยสร้างสรรค์ภาพด้วยคอมพิวเตอร์ กิจกรรมภาษาอังกฤษกับครูไทยและครูต่างชาติ ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลระดับเหรียญทองอันดับหนึ่ง พูดภาษาอังกฤษ Speech การประกวดแข่งขันทักษะนักเรียนโรงเรียนเอกชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลเหรียญทองการเล่านิทานประกอบสื่อ งานประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับชาติ
มาตรฐานที่หนึ่ง โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น จัดทำแบบอย่างที่ดี Best Practice คือ โครงการส่งเสริมเด็กกล้า สร้างเด็กเก่ง เป็นเด็กดี และกิจกรรมอพยสัมพันธ์ ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านเหมาะสมกับวัย ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กีฬา ศิลปะ การร้องเพลง การเคลื่อนไหวและจังหวะ การเล่นดนตรี การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเด็กปฐมวัย และเป็นเวทีให้เด็กได้แสดงความสามารถของตนเอง มีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติจริง อีกทั้งมีนวัตกรรม Innovation คือโครงการหนึ่งคนหนึ่งดนตรี เพื่อฝึกสมาธิให้กับเด็ก และส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมตามวัยของเด็ก
มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารและการจัดการที่ครอบคลุมงานบริหารตามโครงสร้างของสถานศึกษาได้แก่ งานวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบุคลากร และงานบริหารงานทั่วไป เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ประกอบด้วย คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม มีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และมีความยืดหยุ่นต่อเนื่อง มีการสร้างความมั่นใจ และความเชื่อถือในการจัดการศึกษาของโรงเรียนสู่สาธารณชน สองจุดหนึ่ง โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตร ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน โดยบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยออกแบบการจัดประสบการณ์ที่เตรียมความพร้อม ไม่เร่งรัดวิชาการ เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น การลงมือปฏิบัติ ตอบสนองความแตกต่างของเด็กปกติ และเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการประกาศใช้หลักสูตร และนำหลักสูตรไปใช้ในชั้นเรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม ภาคเรียนละสองครั้ง ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ทุกปีการศึกษา เพื่อปรับปรุงตามจุดมุ่งหมาย รวมทั้งมีการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ในหลักสูตรสถานศึกษา สองจุดสอง โรงเรียนจัดครูเหมาะสมกับชั้นเรียน และจัดประสบการณ์สำคัญเด็กปฐมวัย อย่างเพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผ่านโครงการพัฒนาบุคลากร โครงการอบรมภาษาอังกฤษ โครงการส่งเสริมครูกล้าสร้างครูเก่ง กิจกรรมส่งเสริมครูรับการอบรม จากหน่วยงานภายนอก เกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย อย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง และมีการประเมินพัฒนาการเด็ก โดยการออกแบบกิจกรรมที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีการวัด และประเมินผลพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล อย่างหลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถาม และมีปฏิสัมพันธ์อันดีกับเด็ก ครอบครัว เป็นระยะ สองจุดสาม โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อม และสื่ออย่างปลอดภัยเพียงพอ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้เป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม สามารถเล่นแบบร่วมมือร่วมใจได้ มีมุมประสบการณ์ และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ของเล่น หนังสือนิทาน สื่อเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ สื่อธรรมชาติ สื่อที่ครูผลิตใช้ในหน่วยการเรียนรู้ เครื่องเล่นกลางแจ้ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน สองจุดสี่ โรงเรียนให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ สื่อการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์สำคัญของครู รวมทั้งอำนวยความสะดวก วัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้ครูผลิตสื่อขึ้น เพื่อใช้ตามหน่วยการเรียนรู้ ครูสามารถแลกเปลี่ยนสื่อ นำไปใช้จัดประสบการณ์สำคัญในชั้นเรียน และสนับสนุนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สองจุดห้า โรงเรียนมีระบบบริหารคุณภาพ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วม กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย ร่วมกับจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา ที่สอดรับกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ และดำเนินงานตามแผน โดยมีการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพภายในของสถานศึกษาทุกปี มีการติดตามผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานการประเมินตนเองประจำทุกปี มีการนำผลการประเมินภายในมาปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากที่โรงเรียนได้ดำเนินงานตามกระบวนการบริหารและการจัดการ ส่งผลให้โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น ได้รับรางวัลจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัล หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง นวัตกรรม ปฐมวัยเอกชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับดีเยี่ยม สอง ได้รับรางวัล หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง นวัตกรรมปฐมวัยเอกชน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับดีเด่น สาม ได้รับรางวัล สถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ ในด้านการบริหาร การจัดการศึกษาปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเหรียญทอง
มาตรฐานที่สอง โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น จัดทำแบบอย่างที่ดี Best Practice คือ โครงการแรลลี่การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โครงการส่งเสริมครูกล้า สร้างครูเก่ง เป็นครูดี เพื่อสร้างความตระหนักให้กับบุคลากร ในการดูแลและจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เป็นเวทีให้ครูได้แสดงความสามารถ ในการออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เน้นการพัฒนาศักยภาพของครูผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งมีนวัตกรรม Innovation ครูอพยกับ ไอ อี พี และโครงการหนึ่งคนหนึ่งดนตรี
มาตรฐานที่ สาม ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูจัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อย่างสมดุล เต็มศักยภาพ วิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล และสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงผ่านการเล่น และลงมือปฏิบัติอย่างมีความสุข สามจุดหนึ่ง ครูจัดประสบการณ์ให้เด็ก มีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ รู้จักเด็ก และวิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล ออกแบบการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก และผลจากการวิเคราะห์มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในหลักสูตรสถานศึกษา มากำหนดประสบการณ์สำคัญ หน่วยการเรียนรู้ กำหนดการสอน และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่ครอบคลุมกิจกรรมหลักทั้ง หก กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมมุมเสรี และกิจกรรมเกมการศึกษา ที่ส่งผลพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ไม่มุ่งเน้นพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งเพียงอย่างเดียว ผ่านโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กเป็นรายบุคคล โครงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา สามจุดสอง ครูสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง ให้เด็กได้เล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข ผ่านโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการเวทีดาว กิจกรรมอพยสัมพันธ์ กิจกรรมเทคโนโลยีเด็กปฐมวัย กิจกรรมหนูน้อย ไอ ซี ที ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านสมวัย สามจุดสาม ครูจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยให้เด็กมีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน เช่น จัดป้ายนิเทศ จัดของเล่นของใช้เข้าที่อย่างเป็นระเบียบ จัดเวรดูแลความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และร่วมกันสร้างข้อตกลงที่ปฏิบัติร่วมกัน มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรม แสดงผลงานเด็ก มีมุมเสริมประสบการณ์ ให้เด็กเลือกเล่น โรงเรียนส่งเสริมให้ครูใช้สื่อที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ แว่นขยาย และยังมีสื่อของเล่นที่กระตุ้นให้เด็กคิด และหาคำตอบด้วยตนเองอย่างหลากหลาย สามจุดสี่ ครูประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง โดยประเมินจากการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ด้วยเครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลาย เช่น บันทึกพัฒนาการเด็กระดับปฐมวัย รายบุคคล แบบบันทึกหลังการจัดประสบการณ์ แบบประเมินความพร้อมด้านการอ่าน โดยความร่วมมือของผู้ปกครอง และนำผลการประเมินไปพัฒนาเด็ก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างบ้านกับโรงเรียนเป็นระยะ
มาตรฐานที่ สาม โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น จัดทำแบบอย่างที่ดี Best Practice คือ การจัดนิเทศแบบกัลยาณมิตร เพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลทั้งครูผู้สอนและเด็ก ให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ วิธีการสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย ที่เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร และนำมาปรับใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ อีกทั้งมีนวัตกรรม Innovation คือ การสาธิตการสอน สังเกตการสอน และนิเทศการสอนอย่างเป็นระบบ ไอ เจ เอส เค เค
โรงเรียนพระกุมารเยซูขอนแก่น เน้นการศึกษาปฐมวัย ให้มีมาตรฐาน จัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ พัฒนาเด็กให้เป็นคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง รักสิ่งแวดล้อม และพัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ